มาแล้ว ระวังลื่นกันนะครับ เดินนอกเสมาเนอะ ฝนทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ใช่ เราจะมาเอาบุญ
ก็แค่โควิด
ก้าวยาวๆครับก้าวยาวๆ
โอ้ขาสั้นก็ยาวได้
ระวังเปียก ก้าวไวๆก้าวไวๆก้าวไวๆ ก้าวยาวๆนิดนึงครับ ระวังลื่นด้วย
วันเช้าเสมาด้วย วันเช้าเสมาด้วย กบไปไหนอ่ะ
กำลังย่อง
ย่องหมูไง ปู่ไปดูที่ปู่ให้เขามาวันเช้าเสมาด้วยไป ใครลื่นวะ
ไม่ต้องรีบมากครับ หัวแตก
ค่อยๆเดินโยมเดี๋ยวลื่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมน้ำมนต์เอาผมน้ำมนต์ ต่อไปอาบน้ำสระผมด้วยนะ
อ่า
ตา
สลามเข้าวัดได้
ได้
ก้าวไวๆเดี๋ยวเปียกกันหมด
อึดใจเดียวอึดใจเดียว
อีกรอบหนึ่งจ้าอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ก้าวไวนิดนึงเดี๋ยวเปียกไม่ใช่หรอก ระวังล้มแต่เดี๋ยวเปียก
ใช่ของรถให้พี่จะแห อีกนิดนึงโยมนิดนึง เดี๋ยวมาไหมเดี๋ยว
ยังไม่ทันไรเลยปวดเลยนะ คุณพี่
จ๋า
ไม่นั้นบอกว่าองค์ไหนก็ได้ครับได้ทุกองค์
เดี๋ยวผมคนไทย
จ้ะ
เข้าในเลยจ้า อันนี้เข้าไปวางในโบสถ์เลยครับ
ของเท่านี้เลยครับ
ของก็ไม่ได้โบสถ์นะ เข้าโบสถ์เลยครับเข้าโบสถ์เลย
เข้าในเลยครับไอ้พวกนี้เข้าในเลย
ไอเหรียญนี้ไว้ข้างนอกเหรียญนี้ไว้ข้างนอกหน้าโบสถ์ตรงนู้นอ่ะ
ของเข้าในเลยครับ
เอาลูกหน้าเข้าโบสถ์ไปเลย
แค่เหรียญโปรยทานเท่านั้นที่
พี่ยามเอาเข้าไปวางแล้วถือ เอาเข้าไปวางก่อนไปไว้ก่อน วางหลบไว้ข้างๆไปก่อน มานี่มานี่
อาจารย์นั่ง
เอานี้ไปจุด นี่ ไปจุดเอาเทียน นู่นเทียน
มีไฟไหม
นู่น ไปต่อมัน หุบเลยหุบวางไว้ก่อน ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว การเอานั้นเข้าไปเลยการเอาที่ยายเข้าไปข้างในเนี่ย เข้าไปข้างในโบสถ์เลย เอาเข้าโบสถ์ไปแล้วน่ะ โอ้สามจบ
นี่ไงที่เขาโปรยทานเนี่ย
ครบยัง อุตังสะ วันทามิ พันเต สัพพัง ปะปาราทัง ธรรมะทะเม พันเต มะยา ตะตังบุญยัง สามินา อนุโม ทิตปัง สามินา ตะตังบุญยัง ไมหัง ตาตะปัง กล่าว
โปรยทาน อ่ะอามมึงจะแย่งป่ะ
หนาวไม่เท่าไหร่ลื่นเนี่ยดิ
โอยเลย
โอ้เดินจิกคุณเนาะ
โอยเลยครับ
เอาไปโปรยตรงร่องนู้นได้ไหม
อ๋อเขาโยนแล้วเหรอ เดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้นี่เบสตรงนี้ โอ้ย
เอาโยนตรงนู้นเหรอ
เอาไปยกอันนู้นมา ไปยกที่นู้นมา กระจายกระจายไป ได้โยนไปเลย โยนไปเลยโยนไปเลย แม่ไปไหนอะ
โยนเลย
โยนไปเลยโยนไปเลย เอาใจเย็นวัยรุ่น การเฟี้ยงไปไกลๆนู่นน่ะไกลๆอ่ะ
ดูโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์หาย
จ้าจ้า การโทรศัพท์กันป่ะ
ต่อนี่นะ
ครับครับครับ นู่นน่ะขวานู่นขวา นู่นขวานู่นดูผู้คนอ่ะ
อ่ะ
What is here?
เอารูปรอไปใส่ไปลูกไปช่วยกันโปรย
การด้วยอ่ะ
ไปริมนู้นบ้างลูกริมนู้นบ้างเออ ปล่อยไปเออปล่อยไปเออ
เนี่ยอะไรนี่ทำ
แม่ยังอยู่ไหมเนี่ยแม่
นี่แม่อยู่นี่
เอาเก็บไว้เหรียญหนึ่ง เอาไว้ให้หน้าข้าวให้แม่เหรียญหนึ่ง
เอาหยิบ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 แล้วแค่เหรียญออกมาให้นะ
โน่นไปทางโน้น
เดี๋ยว
ต้องเก็บไว้เหรียญ
นี่ไงเนี่ยหนุ่มพี่หยิบไปแล้ว
พี่เก็บให้แล้วพี่เก็บให้แล้ว เอามา เอาโทรศัพท์กับเราอ่ะเดี๋ยว
เก็บการเก็บโทรศัพท์ก่อน
ใส่ไว้ปาก ใส่ไว้
ถือ
แป๊บเดียว ช่วยกันส่งนาคมา
ถือเนี่ยถือแม่อย่าจุงหน้า
ช่วยกันส่งนาคมาผู้ชายช่วยกันส่ง
แม่จับแขนลูกไว้จับแขนลูกไว้นะ มาเดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้มให้ดีนะ
ปู่ย่าตายายไปไหนหมดอ่ะ
ช่วยกันส่ง
อุ้มได้ป่ะ
มีใครไหม
มา
กินขี่คอ
เดี๋ยวเข้ามาก่อนใกล้ๆก่อนอย่าเพิ่งอุ้มตรงนั้นเข้าใกล้ ใกล้ๆอย่าเหยียบนี่นะ อ้าวอุ้มเลย
นั่งก่อนนั่งก่อน
ถอดสร้อยถอดอะไรให้แม่ไป
กันปัด ถือใช่ปะ
ได้ครับ
โอ้โห
แกะออกจากหน้า
เหรียญไหนเหรียญ ให้แม่มา เก็บไว้ แม่ไว้เก็บไว้ ขอโทษนะครับ
พ่อแม่เป็นไหน พ่อกับแม่ นะ
พ่อพริกก็ได้ดูใบ
เดี๋ยวมอบพระไตรให้หน้า
ดูใบก็ได้ ขาไหวป่ะ
เก็บให้เรียบร้อยด้วยเก็บนะครับ